จะเอากับพี่
เออ
เฮ้ยนี่แทงตูดมันแทงตูดมันเฮ้ยมัน
เออ เอ้ยเอ้ย เออว่ะเอาว่ะเออ
เกยตื้นแล้วมันเกยตื้นแล้วมันเกยตื้นมันโดนมันต้องโดน
เออ เออเออ
เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
บอกเลยว่าเราเนี่ยคือ2ผู้รอดชีวิตในวันที่น้ำท่วมโลก
จริงจริง
และวันนี้เนื่องจากที่พวกเรานั้นเนี่ยเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดเนี่ยนะเราจะต้องมารอดไปด้วยกันเว้ยคุณอาร์ต
อ่าฮะ เออสองผู้รอดชีวิตสุดคูลอย่างพวกเราอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมเอาถังก่อน ใช่บอกเลยว่าบนโลกแห่งนี้เนี่ยเหลือแค่พวกเรา2คนเว้ยเราเนี่ยจะต้องตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นหวังว่ามันจะมีนะแต่ก่อนอื่นเลยเว้ยคุณอาร์ตเราเนี่ยจะต้องทำการขยายแพของเราให้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างก่อนเพราะว่า
เออ เออเออ อืมมันแคบมากอะ
มันค่อนข้างแคบอะ เราผู้ชาย2คนเนี่ยไม่ควรอยู่ติดกันขนาดนี้เว้ยคุณอาร์ต
เอ้ยฉลามมันจะเอาเรื่องกับพวกเราปะวะ
เฮ้ย บอกเลยว่าวันนี้ ไม่มีการเกรงกลัวมันอีกต่อไปใช่เราเนี่ยจะทำการล่าฉลามเอาเนื้อมันมากินเว้ย
มันต้องตายอะ จริง เออ <laughs> ขอให้บอกหิวว่ะคือคนมันหิวว่ะอะไรวะอะไรวะว่าไงว่าไง
เฮ้ยคุณอาร์ต ผมนี่ใช้หางตามอง ผมว่านะเราเนี่ยกำลังจะถึงเกาะในอีกไม่ช้าเว้ย
อ่าฮะ เอางานเข้าเราต้องรีบฟาร์มของอะเด
คุณลองหันไปทางขวาแล้วเอาหางตามองไปทางซ้ายคุณจะเห็นเกาะ
เนี่ยนะ
เอาล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการคราฟของที่จะทำให้เราสามารถแวะเกาะได้สิ่งนั้นเนี่ยมันคือ
อะไรอะไรคืออะไรมันคืออะไร
สมอเรือเว้ยคุณอาร์ตเป็นถังสมอซึ่งเราต้องการหินทั้งหมดใน4อันคุณอาร์ตมีไหม
อ่าฮะ ไม่มีเลยมีแต่พลาสติกกับไม้โง่ๆอันเดียว
สวยบอกเลยว่าไม่เป็นไร
สวยปะ ใส่ ใส่สมอเทเสมอ
เราเนี่ยจะหาไปเรื่อยๆเว้ยเนี่ยเอาถังไอ้โง่ๆพวกนี้มา
ดูดูดูนี่สเต็ปกวาดเป็นยังไงเป็นยังไง
อุ้ยโอ้สุดจัด เฮ้ยผมจมเฮ้ยฉลามมาฉลามมา
เอาเว้ย
นั่นไม่ได้กินพี่หรอกบอกเลยเอาละคุณอาร์ต
เฮ้ยนั่นไงเกาะอยู่ข้างหน้าเลยว่า
ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยดูซิว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างคุณอาร์ตเดี๋ยวผมมีไม้อยู่12อันแล้ว
อยากได้ไม้อยากได้ไม้เยอะๆจัด
ไม้12 อันงั้นเหรอ เดี๋ยวผมทำค้อนก่อนเดี๋ยวผมต้องทำค้อนเพื่อที่จะเราเนี่ยจะเอาค้อนเนี่ยมาทำการขยายแพของเราอุ้ยหาถัง
จะถึงไหมจะถึงไหมจะได้ไหมจะถึงไหม
ดูผมเนี่ยเล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน
เอ้ยมันไม่ถึงเว้ย
อ้าวเฮ้ย มันเกือบผ่านหน้า
ดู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 
ผมไปเลยว่ะไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
Look at this look at this bro
ไหนดูดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้คุณแบบ พึ่งไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะ
โดนมันแทรก
เอาล่ะมาเดี๋ยวผมว่านะ
เอาไง เอาไงดีวะ
เราต้อง
อุ้ยถังข้างหน้ามีสามถังเลยนะ
คุณเก็บมาแล้วผมหวังว่าคุณเนี่ยจะเอา ก้อนหินมาให้ผมได้สัก3ก้อนแล้วนะ
ก้อนหินงั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสิ
อุ้ยเกาะใหญ่ด้วยคุณอาร์ตบอกเลยว่าไม่แวะไม่ได้นะเนี่ย
เอ้ยมันต้องแวะนะจังหวะเนี้ยอ๋อเขาดีใจจนกระโดดรถเต้นแล้ววะ
ผมว่านะ ถังเนี้ยมันต้องมีก้อนหินให้ผมอะ
<laughs> ผมมีก้อนหินแค่ก้อนเดียว
ก็เดี๋ยวเอ้ยผมได้มา2โยนมา
โอเคโอเค โยนปึ๊บวางเรียบร้อยงานเข้าเฮ้ยโอ้โหถังมันอยู่ไกลมากเลยว่ะ
เฮ้ย เอามาเร็วๆคุณอาร์ตผมว่านะเราจะได้แล้วคุณอาร์ต
เฮ้ยจะได้ไหมจะได้ไหมได้ไม่ได้
เดี๋ยวนะดูก่อน
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้เฮ้ยฉลาม
มีไหม เฮ้ยโอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โดนฉลามกัดโอ้ยเดี๋ยวผมไปเอาด้าน
การจุกการจุกการจุกผมมาจุกมอเตอร์ดูโอ้ย
จุกบ้าเมื่อกี้ ไม่ใช่ว่ามันกระโดดใส่คุณมาแล้วเหรอ
เอ้ยเมื่อกี้รอบแรกเมื่อกี้มันกระโดดใส่
เฮ้ยผมได้ครบแล้วคุณอาร์ตผมได้ครบแล้วรีบมาผมคราฟแล้ว
เป็นไง
ระหว่างนี้คุณเก็บของรอบๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปสำรวจบนเกาะเว้ย
ได้ได้
ผมคราฟเสร็จแล้ว
ได้เลยดี
นี่
คุณจะขึ้นไปสำรวจเกาะชายอะ
ได้มาแล้ว ใช่ เฮ้ย
โอเค
คุณเห็นด้านล่างได้ไหม ตรงพื้นดินบนเกาะเนี่ยมันจะมีพวกเศษเหล็กเศษขยะหนังสือพิมพ์อะไรแบบเนี้ยก้
อะไรเหรออะไรเหรอ เอ้ยมันหน้าตาเหมือนท่อเลยอะคือทำไงอะ
อนหินเนี่ย คุณสามารถดำลงไปแล้วใช้ไอ้ฮุกของคุณเนี่ยเก็บเกี่ยวมันมาได้เว้ย
จริงจริงไหมเนี่ย
ลองดิ เฮ้ยเดี๋ยวคุณเฮ้ยไอ้หลามมันบังอาจมากเดี๋ยว
เอ้ยฉลามมา เราไม่มีฉมวกว่ะ
ไม่ เดี๋ยวผมกำลังสร้างอยู่เฮ้ย ถ้าจะปล่อยให้แกกัดไปก่อน โอ้โหหายไปเลยอันหนึ่ง
เออจากมีสี่เหลือสามแล้ว
แคบเหลือเกิน
เฮ้ยไปเก็บถังก่อนไปเก็บถังก่อนไปเก็บถังก่อน
แคบเหลือเกิน โอเคเฮ้ยผมลืมเอาสมอลงเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมทอดสมอแล้วตอนนี้เราสามารถขึ้นมาสำรวจก่อนได้แล้วเว้ยคุณอาร์ต
อี เฮ้ย โอเคไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะดำน้ำลงไปเก็บของ
ตอนนี้ เดี๋ยวฉลามมันจะเอาเราใหญ่เลยเว้ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องสร้างค้อนไม้ผมสร้างไว้แล้วอะตอนนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ในการต่อเรือเพิ่มแล้วแล้วเดี๋ยวผมก็มีหอกในการทะลวงแทงไอ้หลามแล้วเรามาสำรวจเกาะกันดีกว่าคุณอาร์ต
อืม เออ ไป go let's go
ดอกไม้ยังไม่เก็บดีกว่าเลอะเทอะคุณอาร์ตเชื่อผมเฮ้
โอเคยังไม่เก็บเมื่อกี้เกือบเก็บไปแล้ว
ย
อะไร
ขวาน
อะไรเหรอ
เราต้องการ stone axe
เราเออว่ะ stone axe เดี๋ยวนะแล้ว stone axe มัน
เอางี้
craft ไงบ้างนะลืม
เราขาดก้อนหิน3ก้อนไว้คุณอาร์ตคุณนี่ดำน้ำลงไปเลยนะแล้วก็ไปหาหินมาให้ผม3ก้อนและเราเนี่ยจะได้มีก้อนหินมาทำ stone axe เว้ย โอเคไหม
เอ้ย บอกจัดไปจัดไปนี่ไง
ซึ่งตอนนี้ผมน่าจะมีเชือกเพียงพอแล้วเดี๋ยวผมไปหาอย่างอื่นเพิ่มเติมก่อน
นี่ไง นี่ไง
เจอใช่ไหม
เจอเจอเจอสิเนี่ยใช่ไหมวะใช่วะใช่วะโอ้โหอุ้ยออกซิเจนมันลดไวมากจัดๆเลยว่ะ
โอเค เฮ้ย เอาคุณอย่าดำมั่วซั่วแล้วกัน จมน้ำตายไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเฟ้ย
เออโห
เอาละคุณ scrap ก่อน
ได้เลย นี่ดูเขาไปดำเขาไปดำมั่งเว้ยเขาไปดำมั่งเว้ยเออเอาดิเออเอาดิ
ผมเช็คก่อนจะมีไอ้หลามมากัดผมปะวะ จึ๊บ
ไม่น่ามีมั้ง
อะจึ๊บ เอ้ยผมได้เอาได้เคลมาว่ะเป็นดินเหนียว
เออผมได้ดินเหนียวมาด้วย
ไม่เอา
แล้วผมก็
เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าก้อนหินไว้ตอนนี้
ตอนนี้ได้ scrap มาไม่ได้เออ
อ่ะฮะ หามาเรื่อยๆคุณอาร์ตหาไปเรื่อยๆอุ้ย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 
ทำไมวะ อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อ
มันจะเอาผมว่ะเดี๋ยว
มีคนอยาก เมื่อกี้มันกระโดดเกยตื้นมาเลยเออเอาดิ
หรือว่าเราควรจะฆ่ามันดีวะเฮ้ยแต่คุณอาร์ตผมเนี่ย เฮ้ยผมเจอขอนไม้อันนี้น่าจะทำให้ผมขึ้นไปสำรวจด้านบนได้
ผมอยากจะ
เอาละอุ้ย
รู้มากเลยว่าเราจะฆ่าฉลามได้ไหม
เอ้า แค่ทำหอกมาทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายคุณอาร์ต
อ๋อคือเราเอาใช้หอกฆ่ามันได้เลยใช่ป่ะ
แค่เราสามัคคีกันเว้ย
อ๋อ
แต่ตอนนี้ เราต้องการก้อนหินไว้คุณอาร์ต
ก้อนหินใช่เราต้องการก้อนหิน
คุณได้มากี่ก้อนแล้วเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไง มันไม่มีไงสรุปก็คือที่ได้มาเนี่ยนะมันก็จะเป็น clay นะแล้วก็ sand นะ
เอางี้ ผมมีหอกเดี๋ยวผมจะคุ้มกันคุณไว้ คุณเนี่ยลงไปเอาก้อนหินนะจุดลึกๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะแทงฉลามที่อยู่ตรงนี้โอเคปะ
เออ เอาได้ดีอย่างนั้นน่ะ
พร้อมไหม
จัดไปอยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
มาตรงนี้นี่ มาตรงนี้คุณนัท
อ่ามาแล้วเว้ย
มาของผมนี่ มันมาแล้ว
มาเออมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
จะเอากับพี่
เออ
เฮ้ยนี่แทงตูดมันแทงตูดมัน
เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออว่ะเอาว่ะเออ
เฮ้ยมันเกยตื้นแล้วมันเกยตื้นแล้วมันเกยตื้นมันโดนมันต้องโดน
เออ เออเออ เออเอาดิเออเออสวยดีเอาไป
นี่เฮ้ยยังไงไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะคุณอาร์ต
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วไปไหนแล้ววะ ไปคุณอาร์ตตรงนี้มาแล้วมันมาแล้วผมล่อมันอยู่ผมล่อมันอยู่มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
แทงมันก่อนเฮ้ย
เออเออ เอ้ยเอ้ยเอามาได้เอามันหน่อยว่ะเอามันหน่อยว่ะเอามันหน่อยว่ะ
คุณอาร์ต มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอามันหน่อยว่ะเอามันหน่อยว่ะเอามันหน่อยว่ะ
โอ้ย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 เลือดสาดเลยดิเป็นไงเลือดผมเอง เอ้ยมา
<laughs> ไม่ใช่เรื่องสลามเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาละผม
เฮ้ยเอาหน่อยว่ะเอาหน่อยว่ะ
วิ่งเอาโดนมันโดนแล้วมันโดนผมแทงไปสองจึกสองจึกบอกแล้วว่าเจ็บปวดทรมานเจ็บปวดทรมานแน่ๆมันกลัวไงมันกลัวผมไง
เออสองจึกว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมากัดผมวะเนี่ยเอาโหลโหล โหลฮัลโหล
คุณอาร์ต
ไม่มีคำว่าหินไม่มีคำว่าหิน
นี่ตรงผมนี่มาตรงผมนี่มาตรงผมนี่
โอเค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 
เฮ้ยมาแล้ว เอาละแทงสวนเข้าไปดิแทงสวนเข้าไปดิผมว่านะผมน่าจะไม่รอดว่ะแต่ผมเจอก้อนหินละ
ไหนวะไหนวะไหนวะคุณอยู่ไหนวะ
นี่ตรงผมนี่ ไม่ใช่ก้อนหินนี่หว่านี่มันเคร
เออเนี่ยเห็นไหมมันขาดซึ่งสิ่งที่เรียกว่าก้อน
โอ้ยเจ้าเฮ้ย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 โอ้โหอันตราย
ไปไหนแล้วน่ะไปไหนแล้วน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดรัวมันกัดไม่อยู่ผมว่าผมโดนกัดอีกทีเดียวผมตายแน่ๆเลยคุณอาร์ต
กลับมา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 เดี๋ยวไปแทงให้เดี๋ยวไปแทงให้เดี๋ยวไปแทงให้
มันล่อให้ผมดิ มันล่อให้ผมดิ
เดี๋ยวไปแทงให้เดี๋ยวไปแทงให้เดี๋ยวไปแทงให้มาแทงมาแทง
มันมาแล้วมันมาข้างหลังผมแล้ว
มาแทงมาแทงแล้วมาแทงแล้ว
มันมามันอยู่ตรงนี้คุณอาร์ต
เออนี่ไงแทงแล้วแทงแล้วเออได้ทั้งวันได้ทั้งวันก็มาดิก็มาไปแล้วเหรอ
แต่วันนี้เราจะได้ไปจากที่นี่ไปนะ
นั่นน่ะเดโอ้กินแตงโม
คุณมีอาหารไหม
<laughs> วีเอสแตงโม
โอเคคุณมีแตงโมใช่ไหม
<laughs> ไม่มีไม่ได้เก็บอะไรเลย
โอเค ไม่มีเหรอโอเคเดี๋ยวผมแบ่งให้ผมมีอยู่3ลูกตอนนี้ผมกินไปลูกครึ่งแล้ว
อ่ะ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย เอาแค่ลูกเดียวเอาแค่ลูกเดียวพอ
โอเคลูกหนึ่งนะเอา
ลูกเดียวพอหลอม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 
แบ่งไป
โยนมาโยนมา
เดี๋ยวนะ ไปจึ๊บอ่ะเอาไป
เออสุดยอดว่ะ
ผมว่านะถ้าสมมุติเราอยู่อย่างนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นและพระอาทิตย์เนี่ยมันกำลังจะใกล้ตกดินเว้ย
จัดไป อืม
เราควรจะไปกันเลยไหม
เราซ่อม ไหมเราซ่อมแพก่อนไหมอันดับแรกอ่ะ
อ่ะ มาผมซ่อมละผมจะขยาย
เออโอ้โหโดดผิดโดดผิดโดดมินโดดมิน
โอ้โหโอ้โห โอ้ยมันมาเหรอเฮ้ยแทงมัน
เออเออ
แทงมันหนีเลยหนีเลยหนีเลยคุณอาร์ต
เออ ทำไมพวกเรามันโหดโหดขนาดนี้วะเนี่ย
ก่อนที่เราจะไปเว้ยเก็บทรัพยากรรอบๆนี้ก่อนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คุณเก็บนะคุณเก็บนะ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวผมรอ
มาเอ้ยฉลามมาฉลามมาฉลามมาฉลามบุกเออฉลามบุก
มันกัดเพื่อนผมเหรอฮะกัดเพื่อนข้าได้ไง
เออฉลามบุกฉลามบุกว่ะฉลามบุกว่ะเออเออดูให้หน่อยดูต้นทางให้หน่อยดูต้นทางให้หน่อย
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ทั้งวันทั้งวันได้ทั้งวันพลาสติกเนี่ยได้เก็บได้ทั้งวัน
มาแล้วมันมาแล้วคุณอาร์ตมาแล้ว
โอเคโอเคเอ้ยเอ้ย
มันไปหาคุณแล้วมันไปหาคุณแล้ว
เออเฮ้ยคุณแทงมันเมื่อกี้มันแบบแหวงหันไปหาเลยอ่ะเอ้ยเอาว่ะ
มันมาแล้วคุณอาร์ต
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ไอฉลามตัวนี้มันฉลาดเหลือเกินเอาล่ะคุณอาร์ตผมว่ามันถึงเวลาที่
มันจะมืดแล้วเนี่ย
เราต้องไปแล้วไป ไปออกเดินทางกันต่อเลย
ไปกันดีกว่า
เห็นแล้วอุ๊ย
ไป
คุณอาร์ตผมเหลือบไปเห็นสายตาผมเห็นเกาะอยู่ด้านซ้ายเราเว้ย
เวลา แล้วเราจะไปด้านซ้ายกันยังไงครับคำถามเลยนะอันเนี้ยคำถามเลยแบบจริงจังเลยอะ
แล้วแต่ลมจะทำนายกัน
ไปไงวะ อ่า
ใช่โอ้โหแล้วดูเรือติดเกาะด้วยอะระหว่างนี้
ค่อยชื่นใจหน่อย
โอ้ยมืดตึ๊บเลยคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอดเพิ่มเติมไว้คุณอาร์ตผมเนี่ยจะสร้าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง จริงครับจริง
หอกให้คุณ ดีไหม
ดีส
เฮ้ยเดี๋ยวินะ
ผมมีไม้ 15อัน
หรือว่าเราควรจะเน้นไปที่ เรื่องอาหารดีไหมเพราะว่าถ้าสมมุติเราเนี่ยฆ่าฉลามได้แต่เราเนี่ยไม่มีอาหารกินเราก็จะหิวตาย
จริงอันนี้ก็จริง
ผมต้องการเชือก1อันและไม้ 3 อันคุณมีไหม
เอาไงดี หนึ่งอันเหรอโอ้ยกดผิดกดผิด ผมมีไม้15เดี๋ยวผมครับเชือกให้นะกันนะครับ
โอเคครับเอาละ
มีพลาสติกอยู่9มี scrap อยู่4
เอาไม้กับเชือกพอตอนนี้เอาไม้กับเชือกพอ
เอาไม้
ลมกำลังแรงๆด้วยถ้าตกแพนี้บอกเลยว่า ว่ายน้ำตามไม่ทันนะจะบอกให้เอาละพอก่อน เอาละผมจะสร้างอุปกรณ์ละ
อ๋อก็คือว่าลมแรงนี่คือแพมันจะไปไวมากเลยใช่ปะ
ใช่ดูดิมันไปแบบไม่หยุดยั้งเลยเนี่ยดูดิเห็นคลื่นด้านหลังแพไหม
แล้วเราจะได้ไปเกาะไหม
ผมว่าไม่น่าได้อะ
โอ้เสียใจเลยว่ะ
ดูดิมันออกไปนู่นแล้วอะแต่ถ้าคุณอยากไปเดี๋ยวนะเราจะต้องสร้างไม้พายไว้เพื่อที่จะพายเรือของเราเนี่ยให้ไปถึงเกาะให้ได้ซึ่งเดี๋ยวนะ
นักพายเรือในตำนาน
โอ้โหพายกันสนุกสนานนะแต่ผมคิดว่ามันอุปกรณ์ตอนนี้ของเราเนี่ยไม่พอรอในอนาคตก็แล้วกันคุณอาร์ต
<laughs> อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้เนี่ยเราก็เก็บของไป
เอ้ย เนี่ยเก็บละโห
เรื่อยๆ
ไม่เจออะไรมากมายเลยอะนอกจากสิ่งที่เรียกว่าพลาสติก
มา ผมนี่เผามันเผารอเลย
เออแต่ว่าเราจะหิวน้ำเดี๋ยวเราต้องคราฟที่ตักน้ำกรองน้ำไว้นะ
อ้าวลืมไปเลยนะเนี่ยว่าน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญในการกินแต่โชคดีที่เราเนี่ยมี แตงโมประทังชีวิตอยู่ไว้คุณอาร์ต
จริงจริงจริงพวกเรารอดละ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยถ้าคุณเห็นฉลามมันกัดปุ๊บนี่บอกผมเลยนะ
เก็บไม้ไง ได้ได้ได้
หอกผมนี่พร้อมที่จะทิ่มแทงมันดีไม่ดีเนี่ยถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยเราจะได้เอาหูฉลามมากินเล่นสักหน่อย
เออมันอยากจะกินหูฉลามนิดนึงนะนะ
อาหารหรูๆเนี่ยกลางทะเลบอกแล้วว่ากินเนี่ยซาชิมิฉลาม
เอ้ย
เอาละเดี๋ยวผมเนี่ยเตรียมสร้างไอ้นี่ก่อนผมขาดไม้ทั้งหมด5อัน
ผมมีไม้อยู่16อันนะคุณนะ
ขาด อ้าวจัดมาให้ผม5อันแล้วก็ใบไม้มีสัก5อันไหม
โอ้โหผมมีใบไม้ตั้ง8อัน
เอาจัดมาสิรออะไรล่ะฮึ
จริง จริง
มีพลาสติกปะ
นี่เอาใบหนึ่งมี
โอ้ย เอามาให้หมดเลย
อ่ะเอาใบไม้ไปหมดเลยเอาไม้ไปให้หมดนะเอาไม้ไปให้หมดนะนี่อ่ะแล้วก็พลาสติกอีกเอาไปเลยไป
โอเค อ่าฮะ พลาสติกโอเค โอเคเยี่ยมยอดคุณอาร์ตบอกแล้วว่าเราเนี่ยกำลังจะมีน้ำกินกันแล้วเว้ย
เต็มที่ไปเลย เฮ้ยพวกเรามันระดับไหนแล้วให้รู้โอ้ยถัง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 
ชึบ นี่ เก็บมาให้หมด
ถัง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 
นั่นแหละดี ทำได้ดีมากๆเอาละ
โอ้สวย
บอกแล้วว่าพวกเราจะรอดไปด้วยกัน
สวย จริง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเนี่ยเคยเอาชีวิตรอดคนเดียวมาก่อนไว้ซึ่งมันแบบ ค่อนข้างยากเอาเรื่องคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยมาแบบคู่หูผมเชื่อมั่นเลยว่าเราเนี่ยจะต้องรอดไปก็เหงานิดหน่อยคุยกับปลาฉลามไปพลาง
เหงาไหม เหงาไหม คุยกับปลาฉลามเลยเหรอ
ๆเอาล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยทำไอ้นี่ให้คุณก่อนเอาไปคุณอ่ะเอาไป
นี่คือโอ้ยแก้วว่ะเราจะได้มีน้ำกินน่ะนะ
แก้วน้ำเอาไว้ตักดื่ม นี่แล้วเราก็ต้มน้ำนี่ แล้วเราก็ใช้แก้วน้ำในการกินเราต้องแยกคนละแก้วเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยมันระบาดเข้าใจไหม
อืมหืม
เราต้องกินร้อนช้อนกูแล้วก็อยู่ห่างกันสักพักแต่นี่อยู่ใกล้กันแบบนี้เราน่าจะติดโรคตายกันหมดแล้วคุณอาร์ต
ได้ข่าวว่าเรานี่คือแบบว่าห่างกันมากเลยดิ
ห่างกันแบบหนึ่งช่องแพก็แล้วกันเอาแล้วผมได้ถังมาแล้วหนึ่งอัน
นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถังนั้นไม่ได้อยากได้อะขอว่ายน้ำไปเก็บได้โมโหอ่ะ
คุณกล้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผมได้บูปรินมาบูปรินที่สามารถเรียนเกี่ยวกับ receiver ได้ receiver เครื่องรับสัญญาณไว้คุณอาร์ต เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ฉลามฉลามฉลาม
บังอาจมากเลยนะเฮ้ย
ฉลามบุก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 
นี่แน่ เรือเกือบแตกเรือเกือบแตกเดี๋ยวผมซ่อมเรือแป๊บนี่แน่ นี่แน่โอเค
เออได้ถังแล้วว่ะได้ถังแล้วว่ะ
เยี่ยมเดี๋ยวผมขยายเรือของผมออกไปก่อนอุ๊ย
เออ เฮ้ยแหละคุณเฮ้ย
หมดแล้วว่าผมต้องการพลาสติกเพิ่มเติมไหมคุณอาร์ตอุ๊ยถังด้านหลัง
คุณ
แวบเอาละตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองหานะว่าผมจะทำต่อไปเนี่ย คือเบ็ดตกปลาไว้เพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้
อ่ะฮะ
มีอาหารการกินตลอดเวลาและเราเนี่ยจะได้รอดชีวิตไปได้เว้ยคุณอาร์ต
ได้ดีมันเป็นอะไรที่แจ่มมาก
เดี๋ยวผมเนี่ยจะคราฟเบ็ดตกปลาขึ้นมา
อ่ะฮะ
และเดี๋ยวเนี่ยคุณจะเป็นคนตกหรือว่าจะให้ผมตกดีอุ้ยแต่ผมขาด
ผมเป็นคนตกแล้วคุณเป็นคนคุ้มกันฉลามดิฟรานะ
โอเคผมขาดเชือกหนึ่งอันนะคุณมีปะ
เฮ้ยผมคราฟให้ได้คุณแค่บอกผมมา
เอาเชือกมาให้ผมอันนึง
อ่ะได้ดีแป๊บหนึ่งเอาปะ
จัดมาสิ
เอาไปเลย
ไหนวะ
นี่นะเอาไปเลย
เอาละ
นี่นะเออ
ผมได้แล้วเบ็ดตกปลาเอาไป
เฮ้ย โอเคโอเคคุณได้ยินเสียงผมไอปะ
ฮะคุณไม่สบายเหรอ
ผมคุณได้ คือผมอะหิวน้ำ
เอาคุณก็กินน้ำเซ่
ผมกินอยู่
อย่า ลืมเติมน้ำด้วยอ่ะโอเคผมเติมน้ำละ
เออผมกำลังจะเติมน้ำเลยทิ้งกันทิ้งกัน เออชื่นอกชื่นใจ
เอาละเติมน้ำเติมน้ำแล้วก็เอ้ยเอ้ยจุ๊บเก็บใบไม้เอ้ยเก็บไม้และเดี๋ยวเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำต่อมาเว้ยคุณอาร์ต เราเนี่ยจะต้องทำไงก็ได้ให้เราเนี่ยมีสมอเรือเว้ย
อือฮึ อ๋อสมอเรือแบบเมื่อกี้อ่ะเหรอ
เผื่อว่าเราเนี่ยจะเจอเฮ้ยคุณทำอะไรอะ
กูเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหเกือบทิ้งบูปริน
บอกเลยว่าทรัพยากรทุกชิ้นมีค่าคุณอาร์ตเราต้องเก็บไว้ก่อน
จริงทุกอย่างล้วนมีค่าเสมอเสมอเสมอเดี๋ยวผมตกปลาเราเฮ้ยก่อนตกปลาขอตกถังก่อนได้ไหมถังอยู่ข้างล่าง
เอา ฮะ ตกเลยตกเลยทำอะไรทำเฮ้ยระหว่างนี้ทำไมตรงนี้มันแบบว่ามันโล่งจังวะ
เออ เออนั่นเด
มันไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยหรือไงไม่มีที่ให้แวะเลยอะคุณอาร์ตพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว
เอ
โอ้เช้าวันใหม่
อเป็น นิมิตหมายที่ดีจัดจัด
นี่คือเรารอดมาแล้วไว้1 วัน
โหยพวกเราอะอยู่กันได้ยาวๆบอกเลยใครบอกว่าจะตายไม่จริงหรอก
อยู่สักกี่วันดิ
โหยอยู่กันจนกว่าชีวิตจะหาไม่จนกว่าจะเจอผู้รอดชีวิตอะ
ผมว่าอยู่กันจนแก่เลยดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตามหาผู้รอดชีวิตกันเอาละหาของกงหาของกินไปก่อนแล้วกัน
ได้ดิ เดี๋ยวผมตกปลาเอาละ
โอเค
เออได้ปลาแล้วหนึ่งว่ะได้รอแฮร์ริ่งว่ะ
สวยคุณอาร์ตสวยปลาเฮอรี่
เออ เออแฮร์รี่อ่ะไม่ใช่แฮร์ริ่งฮะ
ไม่รู้ปลามันชื่อปลาอะไรนะปลาเฮอริง
เออเฮอริงเฮอริง
ปลาอะไรสักอย่างนั่นแหละเอามากินก็พอ
สรุปออกสรุปออกชื่อกันไม่ถูกสักคนชีวิตอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมหิวน้ำ
<laughs> เออเออชื่นอกชื่นใจยังชื่นอกชื่นใจยัง
เฮ้ยเกือบตาย
เออ
อยู่กลางทะเลเนี่ย
ถ้าเกิดว่าหิวบอกผมนะผมมีแซลมอนเอ้ย
อ่ะฮะ เฮ้ยเอ้าคุณเอามาย่างรอเลยสิ
เป็นไง ได้เลยรอแป๊บนึงขอโต๊ะอีกตัว
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะเก็บของไปเรื่อยๆนะเฮ้ยมันไม่มีแบบ
เออ
เกาะไม่มีอะไรให้เราแวะเลยว่ะคุณอาร์ต
ทำไมเราเกลือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลามมันจะเอาเรื่องเหรอวะ
ผมขยายเรือก่อนเดี๋ยวดูดิว่ามีอะไรที่น่าสนใจในการสร้างเพิ่มเติมของเรากันบ้าง
ยังไงวะ ได้สิครับโอ้โห
อ่าฮะ
ผมบอกเลยนะว่าแซลมอนของผมเนี่ยไม่ธรรมดา นะ
ธรรมดา
อ๋อเหรอก็คือย่างเตาย่างของเราเนี่ยไม่สามารถวางได้วะ
ใช่คุณถือปลาใหม่ดิ
มัน นี่ไง
โอ้โหปลายักษ์ปล่อยไปคุณอาร์ตในเมื่อมันกินไม่ได้ก็ปล่อยไป
ไง
เฮ้ยหรือเราจะเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้
ปล่อยเลยเหรอไม่เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้มันมีเสียปะล่ะมันมีเสียปะ
เดี๋ยว ไม่น่านะมันอาจจะเป็นปลาสดที่ยังไม่ตายไง
อ่าเราจะเลี้ยงมันไว้นะทุกคน
เลี้ยงมันไว้เลยนะคุณอาร์ตเอาละแล้วเดี๋ยวอุ้ย
เออ
นี่ปลาเผา
ใช่แล้วเรามีปลาเผาผมจะเป็นนักตกปลามือหนึ่ง
เอาล่ะคุณตกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมเนี่ย
ได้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 
เอ๊ะทำไมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยอยากจะสร้างเจ้า Research Table มากๆคุณอาร์ต
เอ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่า
เราจะได้เรียนรู้สิ่งก่อสร้างใหม่ๆกันเราจะได้แบบว่าอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ฉลามฉลาม
ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หอกผมหาย
เอาเอาเวท
หอกผมเอาหอกอยู่นี่บังอาจมาก
เอ้ยเอ้ยเออ
แผลจะแตกแล้วไอ้ผมล่วงลงไปกับหมาฉลาม
แตก แตก แตก
เฮ้ย ไม่เป็นไรผมได้แทงมันไป2
เออ
ทีถือว่าคุ้มอยู่
เออ
เอาละ
เออ
ลงบันล่อมันเลย ไหนมันอยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็นทุกคนทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
เฮ้ยคุณอาร์ตข้างหน้ามีเกาะ
ทำไม
ผมว่านะจากทิศทางลมเนี่ยนะ
ข้างหน้ามีเกาะทางซ้ายมีถัง
เอาถังก่อนผมจากทิศทางลมเนี่ยเรากำลังพุ่งไปหาเกาะอยู่เว้ยคุณอาร์ตบอกเลยว่าเราเนี่ยจะได้แวะเกาะข้างหน้าอย่างแน่นอน
<laughs>
เสียอย่างเดียว
เยี่ยมดิเราจะ ได้สำรวจไงแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉลามมันอยู่ตรงนี้กันเหรอนี่
เฮ้ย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 อะไรวะ
ผมนึกว่ามันอยู่ไกลผมเลยลงไปเก็บของน่ะ
อ๋อคุณชะล่าใจงั้นเหรอ
เอาละผมเอาถังใบนั้นก่อน ผมหวังว่ามันจะมี หินให้เรา และก็เชือกให้เรา
เดี๋ยวผมจะย่างปลาให้คุณใหม่นะแต่ตอนนี้ผมขอกินปลาก่อน
โอเค เอาเลยผมมีจริงๆผมมีแตงโมอยู่อีกครึ่งลูกน่ะ Research Table นี่
นี่แหละ
เอาล่ะไหนดูซิว่าเราสามารถเรียนอะไรได้บ้างเนี่ยฮะเอานี่ใส่ซิ
อ๋อ
Research ปั๊บเอาเจ้านี่มา Research แล้วผมจะได้ ถ้วยผมได้ถ้วยดินเหนียวมา
เฮ้ยถ้วยนี้เดี๋ยวเอามาทำอะไร
ไม่รู้ เอาเจ้านี่ research เราเนี่ยจะต้องเอาทรัพยากรเนี่ยเข้ามา research เรื่อยๆเว้ยคุณอาร์ตเมื่อเราแบบเอาเข้ามา research ได้เยอะๆใช่ปะเราก็จะสามารถแบบสร้างสิ่งของต่างๆนานาได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเว้ย
อือหือ ผมได้บูปินมาเนี่ยที่ผมถืออยู่อะ
เอามา research มาเลยเอ้ยแต่ว่าไปเหมือนว่าพอได้มาปุ๊บคือมัน research โดยอัตโนมัติแล้วปะวะ
ไม่รู้แต่ผมมีถืออยู่กับตัวผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเรียนหรือยังอะไรหรือยัง
เฮ้ยฉลามมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการจัดการเลย
โจ โจ
อือหืออือหือ
โจเฮ้ย
อือหือ เรียบร้อยเรียบร้อย
ฉลามมันไม่ตายสักทีวะคุณอาร์ต ผมว่าผมแทงมันมาเยอะมากเลยนะ
จริงจริง ผมไม่รู้นะว่าฉลามอันเนี้ยมันมีวันตายไหมอะผมอยากรู้มากเลยจริงๆมีเหรอ
มีผมเนี่ย เคยฆ่ามันมาก่อนแล้วสวยเอาล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยทำสมอไว้รอแล้วคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้แวะเกาะด้านหน้ากันคราวนี้เนี่ยเราจะสำรวจให้ทั่วแล้วเราเนี่ยจะหาหินเพื่อทำ
อืม
stone pickaxe ให้ได้เว้ยเดี๋ยวผมเนี่ยวางสมอเตรียมลงเกาะที่นี่
เออ ผมมาอยากจะบอกว่าผมมามีหินอยู่ก้อนหนึ่งอะ <laughs> ก้อนเดียวนะเว้ยใช้คำว่าก้อนเดียว
เราต้องการทั้งหมดเนี่ย 4ก้อนไว้คุณอาร์ต
โอ้โหทำไมหินมันหายากจังวะ
เอ้ย 3ก้อน 3ก้อนขาดอีกแค่ 2ก้อนเท่านั้น
เออ มันหายากมากเลยอะเอาจริง
ไม่ยากเท่าไรหรอกคุณอาร์ต
เอ้ย
ถ้าเราลงไปข้างล่างนั่นเอ้ย อุ้ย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 ผมเห็นถังอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ผมต้องขึ้นเรือก่อนผมรู้ว่าฉลามมันมา
เออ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 
เอาละ
ทางไหนทางไหน
เอ้ยเอาสมอลงตรงนี้เลยแล้วกัน
เออ เขาลงมาแล้วว่ะเขาลงมาแล้วว่ะทุกคนเขาลงมาแล้วว่ะ
เอาละ เอ้ย นี่คุณอาร์ต เห็นถังนี่ไหมนี่ตามผมมาอุ้ยนี่ผมเก็บซีวีดก่อน
ว่าไงว่าไงว่าไง
นี่โอ้โหได้ถังมาของมาเต็มเลยเอ้ย
เอ้ยระวัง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 ไปไปไป go go ผมแทงผมแทงผมแทง
ผมขึ้นมาแล้วคุณอาร์ตผมขึ้นมาแล้ว
โอเคเอาเหรอ
ผมขึ้นมาแล้ว
นี่ผมโวยวายอยู่คนเดียวเลยเหรอเนี่ยฮัลโหล
ใช่เฮ้ย ผมได้สูตรเมนูอาหารลับมาเว้ยคุณอาร์ต
มันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเจ้าสูตรนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้กับหม้อต้มอะไรแบบเนี้ย
อ๋อหม้อต้มงั้นเหรอ
เราได้สูตรอาหารมาแล้วบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยเราจะเป็นพ่อครัวเฮ้ยคุณอาร์ตผมเห็นแร่ข้างล่างเนี่ยเห็นที่มันแบบเรืองแสงเรืองแสงวิบวับวิบวับไหม
ว่าไงครับ วิบวิบวิบเลยเหรอ
คุณดูเจ็บคอนะ
เออมันแบบเมื่อกี้มันมีแบบอะไรนิดหน่อย
อ๋อโอเคเอาละคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องแบบขุดแร่ขุดหินในนี้ให้ได้นะเข้าใจไหม
ได้เออไอ้วิบวิบนี่เราขุดได้เลยใช่ไหม
ว้าอุ้ยผมกระโดดหลบฉลามเนาะโคตรเฝีมือเอาละเดี๋ยว
โอ้ย เอ้ ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า
ผมเนี่ยจะสร้างที่เก็บของก่อนอุ้ย
โอ้ยโอ้โห
ใจเย็นคุณอาร์ตใจเย็นผมสร้างที่เก็บของก่อน แวบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไร
ฝนตกว่ะ
ฮะ ไหน
เนี่ย
ไหน
ผมเห็นฝนตก จริง
อย่าบอกนะว่าเราเนี่ยอยู่คนละโลกกันนะมันอาจจะเป็นมิติลึกลับก็ได้เว้ยคุณอาร์ต
ว้าว
คุณจะว่าให้มันจริงใจหน่อยได้ไหม
<laughs>
เอาไปว่า
เอางี้ตอนนี้แร่ข้างล่างเนี่ยเราจะต้องลงไปเก็บถูกไหม
ฮะ ถูกต้อง
ผมมาไม่รีบเท่าไหร่ผมไปละ
เฮ้ย คุณรีบเอามากๆเลยแต่จริงๆเนี่ยเราเก็บแร่ตรงนี้ไปเนี่ยโอ๊ย
เออ เออ อุ้ยอุ้ย เออ นี่
เอางี้
มาแล้ว metal ore ได้ metal ore มาว่ะคุณเออ
แร่เหล็กแร่เหล็กเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปสำรวจที่เกาะไว้คุณอาร์ตถ้าคุณเจอก้อนหินคุณบอกผมนะ
สวย ได้เดี๋ยวได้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 
ผมจะว่ายน้ำไปที่เกาะดูว่ามีอะไรให้เรากินหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้ว เฮ้ยจุ๊บ จึ๊บ
เออโอเคเออโอเค
เฮ้ยอันนั้น โอ้ยมันกัดเข้าไปที่กระบาลผมเลยบอกแล้วผมแทงสวนแทงสวนน่ะบอกเลยแทงสวนแทงสวน
อุ้ย มีแทงสวนว่ะมีแทงสวนว่ะเอาว่ะมันโมโหว่ะ
หนีมัน เฮ้ย คุณอาร์ต
ว่าไงครับ
ฝนตกว่ะ
อ่าเป็นไงผมนี่ผู้มาก่อนการคุณต้องเข้าใจผมนิดนึง
ฝนมันตกที่เกาะนี้เว้ย เฮ้ยผมเจอ
เฮ้ยโหฉลามแม่งเฮ้ยในมุมผมฉลามแม่งลอยอยู่บนน้ำ
คลื่นมันแรงคุณอาร์ตคลื่นมันแรง
ฉลามมันลอยน้ำขึ้นมาเลยอ่ะมันเรียนวิชานินจามาจากคุณปะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่คลื่น ไม่ใช่ผมมองจากมุมนี้คือคลื่นมันแรงมากเว้ยจนแบบเรือเราแบบโซซัดโซเซเว้ยคุณอาร์ต
เออ โซจริงโซเซจริงโซเซจริง
เฮ้ยเอาละคุณอาร์ตตอนนี้ผมได้ pineapple กับ watermelon นะฮะ
เอ้ยโอ้ยฉลามมันกัดอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยมันกัดเรือเราเหรอ
เฮ้ยมันกัดเรือ
มันกัดตรงไหนเฮ้ยโต๊ะครับ
มันกัดตรงโต๊ะครับ อ้า
โต๊ะแตกโอ้
เออ
ไอ้หลามมึงมาแน่เลย
โมโห
โมโหแล้ว
โมโหโมโหมีคนโมโหมีคนเกลี้ยกล่อม
โห โต๊ะครับแตกเลยคุณอาร์ต
จริง ใช่ดิคุณเราทำไงดีล่ะ
เราทำยังไงเนี่ยเหรอ ทำอะไรไม่ได้เว้ยแต่ผมเนี่ยไปเจอจุดที่มีก้อนหินอยู่แล้ว
สร้างใหม่ จริงเหรอไปดิ
เออ แต่ถ้าเราทิ้งเรือเราจะเอ้ยไอหลามมันเพิ่งกัดไปมันคงไม่โดนหรอกตามผมมา
ไปกันไป เดี๋ยวนะอันนี้สมออยู่ไหนสมองอยู่ไป
ยังอยู่ตามผมมาเร็ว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  จึ๊บโอ้ยขึ้นก่อนแล้วปลอดภัยแล้ว
อุ้ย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 มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะหลังหลังมาหลัง
เออตามผมมาคุณอาร์ตตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยโอ้ยโอ้โหมืดตื้อเลย
มาหลัง มาหลังเออถึงแล้วเว้ย เออมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย
พายุมันถล่มนี่คุณอาร์ตใต้นี้ใต้นี้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม
โอ้เนี่ยเหรอ
เออใช่ก้อนหินหรือเปล่าใช่ก้อนหินป่ะ
โอ้ เดี๋ยวต้องลองขุดขอลองขุดแป๊บนึงขอลองขุดแป๊บนึง
มาผมรอเฝ้าฉลามให้คุณอยู่เฮ้ย
อ่า เออผมได้หินแล้วว่ะผมได้โอ้ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ผมว่าผมต้องได้สักก้อนหนึ่งว่า
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเออ
เฮ้ยผมได้มาแล้วก้อนหนึ่งอุ้ยผมได้แร่ copper มา
เอ้ยได้ stone ว่ะ เฮ้ยโอ้โห
แร่ทองแดงแร่ทองแดง
เขาได้ ทองแดงว่ะ
เอาละ เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กเอาละ ได้หินมา2ก้อนแล้วคุณอาร์ตได้มาสักก้อนหนึ่งยัง
โอ้โหผมได้มาเยอะมากเลยคุณผมได้มา6ก้อนแล้วเนี่ย
เอาล่ะถ้าได้มาเยอะขนาดนี้เนี่ยเรามาทำขวานหินและ ตัดไม้ให้ทั่วเกาะเลยดีกว่าคุณอาร์ต
เรา สวย
ขวานหินจงออกมาเอาละผมได้มาแล้วคุณอาร์ตเอาละเอ้ยคุณอย่าลืมกินอาหารนะคุณมีอาหารปะเนี่ย
เอาละ นั่นน่ะดินั่นน่ะดิผม
คุณเอานี่ไปคุณเอานี่ไป
ย่างปลาไปแล้วอะดิ
เอา pineapple ไป
ขอบคุณครับโอ้ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าสับปะรดสึ
โอ้ย ใช่ใช่ใช่เอาละเอ้ยแล้วตอนนี้ผมมีแบบเรียกได้ว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไว้ไปปลูกบนเรือด้วยคุณอาร์ต
มันปลูกบนเรือได้ด้วยใช่ไหม
เออปลูกได้เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราเนี่ยจะไปปลูกอีท่าไหนอะไรยังไงฮึบ
อ่า
ไม้ทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่า
เต็มที่ เต็มที่ เต็มที่
ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินแล้วเว้ยคุณอาร์ตเราได้ coconut มาผมได้มะพร้าวมาเพิ่ม เรือของเราแตกหรือยังน่ะ
เฮ้ยมันจะกัดเรืออย่างเดียวเลยเหรอ
มันว่ายมาแล้วมันว่ายมาแล้ว
ถ้าเราไม่อยู่คือมันจะกัดเรือเหรอมันไม่กัดมันจะกัดเรือด้วยเหรอ
ไม่รู้อะแต่ผมล่อมันอยู่ผมล่อมันอยู่ คุณอาร์ตผมว่านะมันถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะออกเดินทางไปที่อื่นกัน
อืมอืม ว่าไง ไปกันเถอะพวกเราอ่ะ
กลับไปที่เรือของเรากันแต่ผมเนี่ยขอแทงไอ้หลามนี่มันก่อน
มันโมโหว่ะมันมีคนโมโหว่ะ
นี่ มันลอยวะฉลามมันลอย
มัน มันมีคนโมโหว่ะ
เอาละคุณอาร์ตอุ้ยนั่นแน่
เอาว่ะเอาหน่อยว่ะเอา
นั่นแน่
เอาว่ะ
จะเอากับพี่งั้นเหรอบอกเลยว่ายากเอาละคุณอาร์ตรีบขึ้นเรือเร็ว
เอาว่ะ เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บ ได้ทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
มันมาแล้ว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 คุณอาร์ต
ได้ทั้งวัน
เรืออยู่ไหนวะเรืออยู่ไหนเรืออยู่นี่โอเค
กัดมากัดมา กัดมาได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
โอเค
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราปลอดภัยแล้วว่าคุณอาร์ตเมื่อเราอยู่บนเรือเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยในได้สักพักหนึ่งอะนะ
จริงเหรอจริง
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างมืดครึ้มนะฮะไม่ควรจะออกเดินทางฉะนั้นเนี่ยเราควรจะพักไว้ก่อนแค่นี้ดีไหม
ดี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 เพราะว่ามันมืดมากเลย
และถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะให้เล่นกันต่อเร็วๆแล้วก็นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเผื่อ part ใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันดูนะครับผม
ครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะจ้าบายจ้า
บ๊ายบายจ้า ฉลามกัดเรือ
โอ้ยจะไปอยู่แล้วยังจะกัดอีกตายโอ้
บ๊ายบายทุกคน
เอ้ย
จบ